นางเหลี่ยมนี่เที่ยวไปเที่ยวไปศาลไกฟงยิ่งกว่าไปนาอีกนะนี่ไปเดือนนี้ก็ไปอีกนี่ คือคือที่มันหนัก ที่มันหนักไอ้ห้าไร่เนี่ย ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานนี่คือรถแมคโครนั่นแหละขุดสระนั่นแหละ แล้วอย่างอื่นมันก็เป็นตัวมัด เป็นตัวมัดของเขา อย่างอื่นเป็นตัวมัดของเขามันมีมันมีภาพการสั่งการชัดเจน แล้วก็มีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างคือคุณโกหกเขา โกหกเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาถามเขารู้แล้วนะเขารู้แล้วนะ เขารู้แล้วว่าคุณทำอะไรกับที่ตรงนั้นเขาถามว่า สระเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนหรือหลังที่คุณจะมาเขาโกหกว่าเขาโกหกว่ามันเกิดขึ้นก่อน มันเกิดขึ้นก่อน ก่อนที่เขาจะมา เห็นไหม เขารู้อยู่แล้วเขาเลยแค่จับโกหก อ่าเขาถามว่าสระตรงนี้เนี่ยมันเกิดก่อนหรือหลังสระเนี่ยมันเกิดก่อนหรือหลังเขาบอกว่าเกิดก่อนก่อนที่เขาจะมา ก่อนที่เขาจะมา อืม เขาลืมไปว่าเขาลืมไปว่าเขาเคยถ่ายคลิปไว้เขาเคยไลฟ์สด เขาเคยถ่ายคลิปเขาเคยไลฟ์สดไว้ว่าจะมีการขุดสระ อยากจะทำบ่อน้ำทำเป็นโคกหนองนา เขาลืมไปว่าตอนที่เขาเข้ามาแรกๆอยู่ในห้าไร่ใกล้เขาเลียงซันเขาถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายไลฟ์สดแพนไป <coughs> กวาดไปหมด แล้วมันก็ไปเจอตอนนั้นที่ยังไม่เป็นสระ อืม นั่นแหละ ทีนี้ มีคลิป มีคลิปของไอ้สามชั้นที่บอกว่ามีการซื้อขายกัน แล้วก็ไปโกหกเจ้าหน้าที่อยู่ที่สภ.บอกว่ามีการเช่าเช่าทำกิน โกหกเจ้าหน้าที่อยู่ที่ป่าไม้นาดาภูโตว่าเช่าทำกินแล้วก็โกหกว่าไม่ได้มีการขุดสระสระนั้นเกิดขึ้นก่อนสระนั้นเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะมาอยู่ เออเขาลืมไปว่าเขาเคยไลฟ์สดไว้บริษัทของเรานะคะ อาจารย์เนี่ยสวัสดีครับผม อ่า บีจีสวัสดีครับผม คุณมาลาสิสวัสดีทุกคนครับ มันย้อนแสงอยู่นะข้างหลังมันแดดลงผมก็ ขยี้ตาอยู่ ฝนตกทั้งคืน ตกยันสว่างนะเสียงเสียงดังนี่คือเสียงน้ำมันไหลลงมาจากภูเขานะตามคลองน้ำมาตุ่ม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 เนี่ย ทีนี้ก็ถ้าให้ผมเดาวันนี้นะ วันนี้ก็ <coughs> สวัสดีแม่เจ้าครับผม วันนี้ก็คงได้ลงไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาลแหละ วันนี้นะก็คงได้ลงไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาล แน่นอนครับ เออเข้าไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาล แล้วก็เอ่อใครเนี่ย เอาออกไปซิมันมันมัน มันไม่มันใช่ที่ เผยแผ่ศาสนาหรือเปล่าเนี่ยเอาออกไปเลยเขาพิมพ์สองครั้งแล้วเขาไม่เขาไม่ไม่ ไม่ไปกับเพื่อนเลยเอาออกเลย เอาออกให้หน่อยแม่ อะไรเนี่ยมัน ตอนนี้เหตุผลอันหมายถึงอะไรเนี่ยเอาออกเลย สองครั้งแล้ว พอได้แล้ว ไปพิมพ์ช่องอื่น ไปพิมพ์ช่องอื่นครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นตอนเช้า ถือว่าโชคดีนะ ถ้าศาลตัดสินตอนเช้าถือว่าโชคดี โชคดีที่จะได้ทำเอกสาร เอ่อ วันนี้วันอังคาร เออ วันอังคาร ใช่ไหม เออ วันอังคาร ถือว่าโชคดี ถ้าเป็นวันจันทร์ละมึงเอ้ย เข้ามาแผ่ ถ้าเป็นวันจันทร์จะยุ่งยากครับ เพราะว่าวันทุกๆวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยคือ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 เขาจะเคลียร์คดีโน่นนั่นนี่นะครับ มันจะไปไปยุ่งอยู่วันจันทร์ แต่ถ้าวันอังคารมันถือว่าโชคดีนะ วันอังคาร ถ้าศาลตัดสินตอนเช้าก็ต้องทำเรื่องประกันตัว ต้องทำเรื่อง อืมทำเรื่องประกันนั่นแหละ เออ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า อันนี้ ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้นดาภูโตทำเอกสาร ยื่นกะยื่นไปก่อนการคัดค้านประกันตัวนะ ไม่ให้ประกันตัวนะมึง <laughs> แต่เขาเขาก็ยอมรับสารภาพไปแล้วไง เออ ก็ว่ากันไป โอ้ยไม่ได้ตัดผมเลยมันเป็นอย่างเงี้ย <coughs> สวัสดีพี่หมอครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น วันนี้จะเป็น วันนี้จะเป็นครั้งแรก วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เด็กหญิงเหลี่ยมเข้าไปนั่งใต้ถุนศาล <laughs> เออ วันนี้เป็นวันแรกที่เด็กหญิงเหลี่ยมที่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของมัน ที่จะได้เข้าไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาล อ่า ทีนี้ถึงแม้ว่าจะยอมรับสารภาพ โทษก็อาจจะลดลงแน่นอนครับ เขาลดให้อยู่แล้ว ถ้ายอมรับสารภาพถ้ายอมรับสารภาพนะ อ่าเพราะเขายอมรับไปแล้วนี่ มันก็จะลดโทษให้กึ่งหนึ่ง แต่แต่ว่ายังไงยังไงก็คุณก็ได้เข้าไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาลอยู่แล้ววันนี้ก็จะต้องเตรียมเงินประกัน เตรียมเงินประกันตัวแน่นอนครับ ต้องเตรียมเงินประกันตัวออกมา เพราะว่ามันเสียหายไปแล้วไง ทรัพย์สินของโอ้ยทรัพย์สินมันเสียหายไปแล้ว อืม โอ้ยแค่ใต้ถุนแค่ใต้ถุนศาลนี่แหละ คือใต้ถุนศาลมันเป็นอะไรที่คุณรู้ไหมว่า นี่คือครั้งแรกคือคนเรานะครับ อยู่ใต้ถุนศาลไม่ได้มันไม่ได้สนุกนะ อยู่ใต้ถุนศาลไม่ใช่สนุกครับ แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในในเรือนจำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่ในใต้ถุนศาลคือคุณต้องไปนั่งรอ รอ รอทนายเดินเอกสารทุกอย่างคุณจะไม่รู้เลย คุณจะไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไร เขากำลังอะไรยังไงให้กับคุณเขากำลังจะช่วยคุณยังไงตรงนั้นนี่คุณยังไม่รู้ แต่คุณต้องนั่งอยู่ตรงนั้นโดยที่คุณไม่เห็นนาฬิกา จะไม่มีนาฬิกานะ ไม่มีนาฬิกา ไม่มีโทรศัพท์เล่น ไม่มีทีวีดูนะ เออจะมีมีแต่แต่กล้องวงจรปิด คุณจะเห็นแค่กล้องวงจรปิด ทีนี้ผมจะบอกว่าคุณจะคุณจะฮาไม่ออก คุณจะขำไม่ออกเลยนะ อ่า เพราะอะไรรู้ไหมคุณจะขำไม่ออก เพราะคุณต้องหาเงินมาประกันตัว คนที่ไปกับคุณวันนี้น่ะ ช่างคนหนึ่งอยู่ในนิทานนี้ต้องหาเงินนั่นแหละคนคนนั้นแหละที่จะต้องวิ่งหาเงิน หาเงินมาประกันตัว ถ้าคุณถือเงินไปไม่พอ ถ้าคุณถือเงินไปไม่พอนะ อืม ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานถือว่าถือว่าเจ็บแล้วใช่ไหม ยัง ผมบอกว่ายัง โอ้ยอะไรเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึง ถ้าให้ผมมองนะถ้าให้ผมมองนะ คือ ตอนนี้เขาต้องให้ให้ประกัน อืมให้ประกันให้ประกันตัวออกมา เพราะเขา เพราะเขาต้องยอมรับเขารับสารภาพแล้ว อืมแต่ว่า ของพ่อพระเอกนั่นน่ะผมไม่แน่ใจว่า เขายอมรับสารภาพหรือเปล่าหรือเขาเขาเขาสู้ไง อืมตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้ ไอ้เส้นผมไม่สามัคคีกับหนังหัวเนี่ยมันบอกว่าไม่ให้ยอมรับสารภาพไม่ใช่เหรอ มันมันก็เลยมันก็เลยเป็นอย่างนั้น อืม มันก็เลยเป็นอย่างนั้นทีเนี้ย ถ้าให้ผมมองนะ ถ้าให้ผมมองก็คือถ้าจะหนัก ถ้าจะหนักกว่านั้นก็คือ เอ่อไอ้ห้าไร่เนี่ยครับห้าไร่เนี่ยโทษเนี่ยหนักนะ ผมขยี้ตาแล้วเส้นไอ้นี่เนี่ยเนี่ยขนตาเนี่ยมันแทงเข้าไปมันก็เลยแสบตาก็เลยไปล้างหน้า ทีเนี้ย ถ้าให้ผมมองนะ คือ จริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ พื้นที่ตรงนั้นนะครับ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย การ การทำเนี่ยครับ การตัดไม้โน่นนั่นนี่เนี่ยมันมันก็หนักแล้วนะ ต้นไม้ต้นกฐินป่าเนี่ยกี่ต้น กี่ต้นที่ที่เขาถ่ายไว้แล้วเขานั่นแหละเป็นคนถ่าย ถ่ายแพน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 ไป แล้วทีนี้ ตัดภาพต่อมาก็คือมีรถแมคโครไปขุดไปขุดสระต้นไม้เหล่านั้นมันหายไป แล้วเขาก็ไปคำนวณเรื่องดินที่มันรถแมคโครใหญ่ไม่ใช่รถแมคโครเล็ก ก็หนักตอนนั้นนะครับ ขนาดเลื่อยยนต์ขนาดเลื่อยยนต์ที่เลื่อยต้นเลื่อยไม้เนี่ยมันยังมันยังหนัก อันนี้รถแมคโครเครื่องจักรใหญ่นะเครื่องจักรใหญ่นะ นะครับ เครื่องจักรใหญ่